เปิดตัวแล้วนะครับกับ OPPO Find X เก้า Pro ครับและอยู่ในมือของโอ๊ตนี่แล้วครับมาแบบสดๆร้อนๆรีบมาทำรีวิวกันให้ดูเลยนะสีที่โอ๊ตถือเนี่ยคือสีขาวหรือว่าสี Silk White เป็นสีที่สวยดูหรูมากทีเดียวนะครับสัมผัสฝาหลังมีความนุ่มมือขอบเครื่องเนี่ยมีความเหลี่ยมที่ตัดตัวเหลี่ยมมาแล้วนะครับก็คือจับแล้วไม่มีส่วนไหนที่บาดมือเราเลยสัมผัสเนียนนุ่มมากและที่สำคัญคือยังมากับจริตกล้อง Hasselblad เหมือนเดิมนะครับตัวโมดูลกล้องเองเนี่ยซ่อนขุมพลังภายในก็คือตัวเลนส์ที่ถ่ายความละเอียดได้สูงถึง สองร้อย ล้านพิกเซล ซูมได้ไกล และชิปประมวลผลครับเขายังมากับตัวท็อปจากฝั่ง Dimensity ก็คือ Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ นั่นเอง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูดีไซน์กันก่อน ดูใกล้ๆแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่โอชอบนอกจากฝาหลังแล้วนะครับก็คือตัวเฟรมของเครื่องเฟรมของเครื่องเนี่ยเป็นโลหะที่มีความ soft กับมือของเรานะครับลบเหลี่ยมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจับแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีส่วนไหนที่บาดมือเราเลย พื้นผิวเนี่ยจะเป็นโลหะแบบด้านนะครับ soft ไปกับมือเวลาเราจับแล้วมันเข้ามือดีเนาะส่วนฝาหลังเองเนี่ยฝาหลังก็จะเป็นกระจกสีขาวนะครับ Silk White ก็จะออกแนวเหมือนผ้าไหมใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วพอดูด้วยตาเปล่ามันเหมือนกับไข่มุกมากกว่านะมันมีความเหลื่อมๆดูหรูดูแบบดูดีดูพรีเมียมไปเลยนะครับตัวกระจกด้านหลังเองโลโก้ OPPO เนี่ยจะมีการนี่เหมือนจะทำเลเซอร์แม้ทำให้ตรงนี้เป็นแบบเงานะครับตัดกับตัวฝาหลังที่เป็นแบบด้านสวยเลย และอย่างหนึ่งคือฝาหลังเป็นกระจกแบบ unibody มีการทำหล่อขึ้นมาเป็นชิ้นเดียวมามาถึงตัวโมดูลกล้องนี้ตรงตรงนี้เลยนะครับซึ่งด้านในก็จะมีกล้องทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันโลโก้ Hasselblad ก็จะมีเงาๆตรงนี้เหมือนกันนะครับสวยนะสีขาวเป็นสีที่ดูหรูทีเดียวแฟลช แอล อี ดี เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณด้านนอกอ่ะดูรอบๆเฟรมตัวเครื่องนะครับด้านซ้ายจะเป็นตำแหน่งปุ่มพิเศษนะเป็นปุ่มเรียกคุณสมบัติปลดล็อก Snap Key ขึ้นมาด้านขวาตรงนี้เป็นปุ่มเรียกกล้องนะครับก็คือเป็นปุ่มเรียกได้แบบรวดเร็วเนี่ยกดเปิดกล้อง กล้องก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็จะมีปุ่ม power นะครับและปุ่มปรับลดเสียงด้านล่างจะเป็นตำแหน่งของถาดซิมไมโครโฟนพอร์ตชาร์จ Type C แล้วก็ลำโพงนะครับด้านบนจะเป็นตำแหน่งของ ไอ อาร์ Blaster หรือ Remote Infrared นั่นเองและเห็นเครื่องสวยๆแบบนี้นะครับบางเพียง แปดจุดสองห้า มิลลิเมตรเท่านั้นแล้วก็น้ำหนักเครื่องครับ สองร้อยยี่สิบสี่ กรัม balance เครื่องนะในน้ำหนัก สองร้อยยี่สิบสี่ กรัมเนี่ยไม่ได้เทไปทางหัวมากนักนะครับ balance เนี่ยกำลังดีถือมือเดียวก็รู้สึกว่าไม่ได้เมื่อยนะครับ ซื้อสองมือก็พิมพ์ถนัดมือต่อให้ใส่เคสนะครับก็ยังเป็น balance ที่จับแล้วมีความมั่นคงหน้าจอเองนะครับก็มากับ sizing ที่กำลังดีเลยนะครับ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเป็นไซส์กำลังพิมพ์นิยมนะคือไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปใช้ได้ทั้งการเล่นเกมดูหนังฟังเพลงนะครับมากับคุณภาพหน้าจอที่ดีมากๆนะครับตัวนี้ แอล ที พี โอ AMOLED แสดงสีได้ หนึ่งพัน ล้านสีนะครับรองรับ Dolby Vision นะครับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ในการดูคอนเทนต์และแน่นอนนะครับด้วยความเป็นเรือธงแบบนี้อัตรา refresh rate เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ก็ลื่นๆเนียนๆกันไปนะครับความสว่างเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวท็อปเนอะเพราะฉะนั้น peak ได้สูงสุดเนี่ย สามพันหกร้อย nit ใช้กับสภาพแสงภายนอกสภาพแสง outdoor ถ้าเกิดเราพกไปถ่ายรูปดู preview รูปเนี่ยตัวนี้ก็สามารถทำได้สบายๆถามว่าอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับให้อะไรมาบ้างนะครับจริงๆแล้ว ก็ให้มาพร้อมใช้แหละนะครับ นอกจากตัวเครื่องเนาะก็จะมีตัว soft case นะครับ soft case เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวเครื่องเลยนะอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ยให้มาโหค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นขากลมเนาะรองรับ SuperVOOC นะครับ เป็นชาร์จเร็วของทาง OPPO แล้วก็กำลังไฟ แปดสิบ วัตต์นะครับ ต่อมาเป็นสายชาร์จนะ สายชาร์จก็จะเป็น Type A to Type C หนึ่ง เส้นสีขาวแบบนี้ และสุดท้ายนะครับ เป็นเข็มแกะถาดซิมที่เป็นหน้ายิ้มตามสไตล์ของ OPPO แบบนี้ ความสวยงามด้านกายภาพเราก็เห็นกันไปแล้วนะครับว่าเขาสวยจริงๆนะเป็นเรือธงเครื่องหนึ่งที่สวยมากๆ แต่ภายในครับก็เป็นหัวใจสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าชิปประมวลผลที่เขาเลือกใช้นะครับเป็นตัวท็อปจากฝั่ง Dimensity ครับตัวนี้ Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ ถามว่าความแรงของชิปตัวนี้เนี่ยไปถึงขั้นไหนแล้ว AnTuTu เนี่ย test มานะครับทะลุสามล้านหกไปแล้วนะครับ โดยที่detail นะคะแนน ซี พี ยู เนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ล้าน คะแนน จี พี ยู อยู่ที่ล้านสามคะแนนส่วนอื่นๆก็จะเป็นในเรื่องของ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ในเรื่องของ Memory นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสามล้านหกถามว่ามันสะท้อนอะไรบ้างครับ จี พี ยู ของเขาเนี่ยล้านสามนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราใช้มือถือเครื่องนี้ทำงานด้านกราฟิกต่างๆไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอก็ได้นะครับ เพราะว่าคนยุคนี้ก็เป็น content creator กันเยอะ ตัดต่อทำกราฟิกในมือถือเนี่ยทำได้ หรือว่าเราไปเล่นเกม ตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าเล่นเกมไหว เล่นเกมกราฟิกสูงๆ ได้อย่างแน่นอน อย่างเช่น Genshin Impact อย่างเงี้ยเราก็สามารถปรับกราฟิกได้เนาะรวมไปถึงตัว storage ด้วยนะครับ storage ของเขานะครับ ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง นะครับ ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ คะแนน read นะครับอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย เมกะไบต์ต่อวินาที แล้วคะแนน write นะครับอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย เมกะไบต์ต่อวินาที ใน standard ที่เร็วมากๆแล้ว และ RAM เครื่องนี้นะครับยังให้มาถึง สิบหก กิกะไบต์ Overall ภาพรวมชิปแรงนะครับ RAM สิบหก กิกะไบต์ storage ความจุสูง read write อยู่ใน standard ที่ดีเนี่ยมันคือมือถือเรือธงที่สมบูรณ์แบบเครื่องหนึ่งเลยนะครับสำหรับ OPPO Find เอ็กซ์ เก้า Pro เครื่องนี้ การเล่นเกมครับโอ๊ตไม่ได้มีอะไรต้องกังวลกับเขา เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าชิปของเขาเนี่ยมากับ Dimensity เก้าห้าสองศูนย์ ซึ่งมันแรงมากๆ โอ๊ตเข้าไปเล่น Genshin Impact นะครับ setup ที่เขาเป็น default มาให้ตั้งแต่เข้าเกมไปในเรื่องของกราฟิกเนี่ยก็อยู่ในระดับสูงแล้วนะครับ โอ๊ตก็ไปปรับอีกเล็กน้อยเป็น หกสิบ เฟรม แล้วก็ปิด motion blur นะครับ ทุกอย่าง run ได้อย่าง smooth ไม่ว่าจะเป็นการเดินในส่วนของ Open World ต่างๆ เองก็ดี หรือว่าลง dungeon เองก็ดีครับ skill การสลับตัวละครทุกอย่าง smooth กราฟิกทำออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็เรื่อง skill ตุ้มตั้มต่างๆ ภาพก็ออกมาสวยด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องการเล่นเกมไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับ ถามว่ามีความร้อนเกิดขึ้นไหมตอนเล่นเกมมีครับ มีอุ่นๆขึ้นมาเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้ร้อนจนไม่สามารถจับถือได้นะครับ ก็เล่นจนตลอดรอดฝั่ง ลงดัน สองสาม ตาเนี่ยไม่ได้มีปัญหาว่าเครื่องจะกระตุกหรือว่าตัวเกมเนี่ยจะลดทอนคุณภาพกราฟิกลง ตัวนี้ก็สบายหายห่วงครับ อีกหนึ่ง key feature ของ OPPO Find X Series นั่นก็คือการถ่ายภาพนะ เราเนี่ยรู้จักกิตติศัพท์นะครับของเขามาจากการถ่ายภาพที่สวยอย่างการ collab กับ Hasselblad นะครับ เลนส์ที่มีความเคลียร์ใสถ่ายภาพได้สมจริงกับสีที่ตาเราเห็นนะครับ ตัวนี้ยังคงเป็นเช่นนั้นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราเท้าความกันไปถึงรุ่นก่อนอย่าง OPPO Find เอ็กซ์ แปด Series นะครับ ตัวนั้นเนี่ยจะเด่นมากในเรื่องการถ่ายคอนเสิร์ต เพราะว่าก็มีหลายคนเหมือนกันที่ซื้อ OPPO Find เอ็กซ์ แปด นะครับ ไปพกเพื่อซูมคอนเสิร์ต เก็บภาพโมเมนต์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ยังคงทำได้ครับ คือที่จะบอกนะครับ สเปคของกล้องนะในรุ่น Find เอ็กซ์ เก้า Pro ตัวนี้นะครับ จะมากับเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และเลนส์ Telephoto ความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล ซึ่งทั้ง สาม เลนส์นะครับ Triple Camera เนี่ยจะมี โอ ไอ เอส หรือว่ากันสั่นในตัวทั้งหมด และในเรื่องของเลนส์ Telephoto ที่มากับความละเอียดสูงขนาดนี้เนี่ยมาสะท้อนให้เห็นว่าการถ่ายภาพระยะไกลหรือการซูมเนี่ยคงจะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับ ความละเอียดสูงแบบนี้นะครับถ่ายระยะไกลได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ เลยทีเดียว OPPO Find เอ็กซ์ เก้า Pro เนี่ยนะครับมากับเลนส์ซูมที่ทรงพลังมาก เพราะว่าเขาซูมได้ไกลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เลนส์ telephoto เนี่ยความละเอียดถึง สองร้อย ล้านพิกเซล จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าซูมได้ไกลแค่ไหน โอ๊ตขออธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ แต่เราไปดูด้วยตากันดีกว่าว่าโอ๊ตจะเอามือถือเครื่องนี้ซูมอะไรและซูมได้ไกลแค่ไหนมา อย่างตรงนี้เองนะครับ ไกลๆเนี่ยมันก็ดูเป็นภาพ landscape ทั่วๆไปใช่ป่ะเนี่ยอะ แต่ถ้าเกิดเราซูมเข้าไปมันจะได้อีกอารมณ์หนึ่งครับ อันนี้คือซูม หนึ่ง เอ็กซ์ นะ อันนี้คือซูม สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ และ หก เอ็กซ์ นะครับ จะเห็นได้ว่าอารมณ์ภาพแตกต่างกันเลย หก เอ็กซ์ ดูเป็นภาพที่แบบเจาะเข้าไปแล้วดูสวยดูเป็นงาน art ไปเลยเห็นไหมสีสัน ขณะที่ถอยลงมาเนี่ยตามระยะเนี่ยมันก็จะให้อารมณ์ที่แตกต่างกันครับ คุณผู้ชมเห็นตึกไกลๆนั่นไหมครับ คือมองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นนะ แต่โอ๊ตจะลองซูมเข้าไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ เนี่ย มันซูมได้ลึกขนาดนี้เลยอะ เห็นปะแล้วรายละเอียดเดี๋ยวดูนะ อ่ะ รอประมวลผลสักครู่นะครับ จะมี เอ ไอ ช่วยนะ เห็นปะ ทุกอย่างชัดมากนะครับ เอ ไอ จะช่วยประมวลผลภาพระยะไกล การถ่ายไกลๆเนี่ยให้ชัดมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดเราเทียบเท่านะ หนึ่ง เอ็กซ์ ให้ดู ปึ้ง ไกลมากนะ กว่าจะจีบเข้าไปแบบนึกออกปะ แต่พอเราซูมเข้าไปตรงเนี้ย คือมันระยะมันคนละเรื่องเลย นี่เห็นปะ เนี่ยคือตึกเดียวกันกับระยะเลนส์ที่แตกต่างกัน อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับสำหรับการถ่ายภาพความละเอียดสูง สองร้อย ล้านพิกเซล ถ้าเกิดเราถ่ายทั่วๆไปเนี่ยภาพจะยังไม่ใช่ สองร้อย ล้านพิกเซลนะ ให้เรามาที่โหมด Hasselblad High Res ครับ นี่ด้านล่างเห็นไหม ถ้าไปถ่ายปกติก็จะเป็นแบบนี้นะ Portrait รูปถ่ายอะไรเงี้ยปกติครับ แต่ถ้าเกิดอยากถ่ายความละเอียดสูงเข้าไปที่ Hasselblad High Res นะครับ แล้วกดเปิด สองร้อย ล้านพิกเซลที่ด้านบน ระยะก็อยู่ที่ สาม เอ็กซ์ นะครับ นะประมาณนี้แล้วก็กดถ่ายได้เลย ปึ้ง ภาพก็จะประมวลผลเห็นปะ อันนี้มันจะเป็นการรวมช็อตนะครับ แล้วเราสามารถนำภาพ ในช็อตเนี้ยไปใช้งานต่อได้ ไม่ว่าจะเป็นการ crop นะครับ ภาพส่วนไหนของภาพก็ได้นำไปใช้ต่อได้ง่ายๆ หรืออีกกรณีหนึ่งนะ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่า เอ้ย ถ่ายแบบภาพง่ายๆเร็วๆไปเลย แล้วนำภาพไปใช้ต่อนะครับ สองร้อยล้านพิกเซลเนี่ยทำได้แบบนี้เลย อันนี้เราเก็บภาพ landscape มุมนี้ก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดต้องการเจาะภาพเข้าไป แล้วก็ crop เข้าไปนะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง ซูมเข้าไป ปึ้ง เราก็ได้ภาพอีกอารมณ์หนึ่ง โดยที่เราไม่ต้องถ่ายหลายๆช็อต ภาพก็ยังมีความคมชัดอยู่เห็นปะ มันก็จะได้ถ่ายหนึ่งช็อตนำไปใช้ต่อได้หลากหลาย เนี่ยภาพก็ยังคงชัดอยู่เพราะว่าความละเอียดมันสูงนั่นเอง ถ้าให้โอสรุปนะครับสำหรับกล้องของตัว OPPO Find เอ็กซ์ เก้า Pro เครื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่า Pro สมชื่อเลยเพราะว่าให้เลนส์มาครอบคลุมทุกระยะ ถ่ายรูปได้สนุกจริตของภาพสีสันเนี่ยมีความสดใสสวยงามนะคะการถ่าย Portrait เนี่ย สาม เอ็กซ์ ถือว่าเป็นระยะที่กำลังพอดีไม่ลึกแล้วก็ไม่ตื้นจนเกินไป คนถ่ายให้เราก็ไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้เยอะ แล้วก็ไม่ต้องถอยออกมาเยอะนะครับระยะ สาม เอ็กซ์ เนี่ยก็กำลังดี ภาพรวมจริตของภาพเป็นภาพที่ออกแนวฟิล์ม แต่เป็นฟิล์มที่ไม่มีความหม่นมากนัก เป็นฟิล์มที่ออกแนวเคลียร์ใส แล้วก็มีฟิลเตอร์ให้เล่นค่อนข้างที่หลากหลายนะครับ ส่วนงานวิดีโอเนี่ย โฟร์ เค เนี่ยไปได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม โอเคละอาจจะไม่ได้ไปจนถึง แปด เค แต่ว่า โฟร์ เค ปัจจุบันเป็น standard ที่เพียงพอแล้วนะครับ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเนี่ยสามารถนำไปทำ slow motion ได้อย่าง smooth ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของ OPPO Find เอ็กซ์ เก้า Pro ถือว่าเป็นกล้องตัวหนึ่งที่น่าสนใจใช้งานได้หลากหลายครอบคลุมทุกสถานการณ์ นอกจากเปิดตัวมือถือมาแล้วนะครับกับสำหรับ OPPO Find X Series ที่โอ๊ตถือเนี่ยเป็นตัว Pro ใช่ไหมทีนี้ว่าหูฟังเนี่ยก็เปิดตัวมาพร้อมกันด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น OPPO Enco เอ็กซ์ สาม เอส ครับ เป็นหูฟังที่ตัดเสียงรบกวนได้ดี แล้วก็ใช้งานคู่กันได้จึ้งมากๆนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยจะเป็นลักษณะ in ear แบบนี้ นะ น้ำหนักเบานะครับ ใช้งานแบบคือสะดวกมาก ใส่สองข้างก็ไม่เป็นภาระ สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้โดยที่เราไม่รู้สึกอึดอัด หรือว่าเรารู้สึกว่ามันอับนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยคือตัวฟีเจอร์หูฟังเนี่ยมีความหลากหลายมากทีเดียวนะ เดี๋ยวโอจะแนะนำให้ฟังว่าข้างในมีอะไรบ้าง
หูฟัง OPPO Enco เอ็กซ์ สาม เอส เนี่ยเป็นหูฟังที่จะพาทุกคนไปดื่มด่ำกับโลกแห่งเสียง นอกจากรูปร่างที่สวย น้ำหนักที่เบาแล้วยังมีคุณภาพเสียงที่ทรงพลัง
ตัวหูฟังนะครับใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน Hey Melody นะครับ ซึ่งด้านในถ้าเกิดเชื่อมต่อแล้วเนี่ยนะ จะมีฟีเจอร์ให้เราเนี่ยทำได้หลากหลายมากหนึ่งเลยนะครับรองรับ แอล แด ซี นะครับคือเป็นระบบเสียงระดับสูงนะแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยหลากหลายตรงอย่างหนึ่งเลยก็คือสามารถตัดเสียงรบกวนได้นะครับหรือว่าจะฟังเสียงรอบข้างหรือปิดไปเลยก็ได้สำหรับโหมดนี้ที่สำคัญนะครับก็คือจะมีตัว Sound Master อี คิว ซึ่ง Sound Master อี คิว เนี่ยจะมีหลากหลายนะแต่โอเลือกเป็นฟีเจอร์ที่ตัว Co-create with Dynaudio นะครับก็คือเป็น เครื่องเสียงแบรนด์เครื่องเสียงระดับโลกนั่นแหละที่เราคุ้นเคยกันคือเสียงดีมากโทนเสียงเนี่ยจะเป็น sound แบบ นุ่มๆหวานๆหน่อยแต่ก็มีเบสมาซึ่งเป็นอะไรที่มันละมุนหูมากๆนะครับที่น่าสนใจคือนี่มี OPPO ตัว เอ ไอ แปลภาษาด้วยนะครับการแปลภาษาเนี่ยทำได้แบบตัวต่อตัวหรือแปลสดก็ได้โดยที่หูฟังเนี่ยจะแสดงภาษาที่เราพูดคุยอยู่และที่สำคัญเห็นไหมว่ารองรับภาษาไทย นอกจากฮาร์ดแวร์ที่ทรงพลังแล้วนะครับซอฟต์แวร์เขาก็ทำออกมาได้ดีด้วยนะครับกับ ColorOS สิบหก ที่มากับมือถือเครื่องนี้ครับ ในเรื่องของซอฟต์แวร์นะเอาตั้งแต่การใช้งานนะครับไอคอนที่เราเข้ามาดูตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยต่างๆของแอปต่างๆไอคอนก็มีความแสดงชัดเจนนะครับสีสันสดใสแล้วก็เข้าใจง่ายส่วนเมนูไทยต่างๆด้านบนที่เราสไลด์ลงมาแอนิเมชัน smooth ลื่นไหลดีแล้วก็เข้าใจง่ายด้วยเพราะว่านอกจากสัญลักษณ์ symbolic ที่แทน การตั้งค่าต่างๆแล้วยังมีตัวหนังสือกำกับด้วยว่าไอคอนไหนคือเมนูอะไรโดยที่เราไม่ต้องคาดเดาครับเราอ่านได้เลยนะอันนี้เป็นข้อดีซึ่งโอชอบนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของปุ่มด้านข้างครับ เอ ไอ My Space เนี่ยถ้าเรากดปุ่มซ้ายด้านข้างตรงนี้หนึ่งครั้งเนี่ยจะเป็นการสรุปหน้าตรงนั้นนะครับถ้าเกิดเราเข้าหน้าจอไหนเนี่ยหน้าตรงนั้นจะถูก crop แล้วก็ถูก cap เข้าไปจัดเก็บใน เอ ไอ My Space และมีการ summary ออกมานะครับว่าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรสรุปเป็น bullet ข้อๆเลยแล้วก็สรุปข้อความให้เราตอนท้ายว่ามันคืออะไรนะครับซึ่งรวดเร็วทันใจมากๆข้อดีก็คือเวลาเราหาข้อมูลต่างๆจะเข้าโคมก็ได้เข้าเบราว์เซอร์ก็ได้หรือว่าจะเปิด ไอ จี ไถฟีดต่างๆแล้วไปเจอสิ่งที่เราสนใจเนี่ยเราสามารถแคปเก็บเอาไว้ได้อย่างรวดเร็วเลยเพื่อเราเอาไปหาข้อมูลที่หลังหรือว่าเก็บเป็นคลังข้อมูลของเราก็ได้ถ้าเกิดเรา research บางเรื่องอยู่อะไรเงี้ย รวดเร็วทันใจดีอันนี้โอชอบนะครับเป็นฟีเจอร์พิเศษที่เขาเสริมเข้ามาในครั้งนี้แล้วก็ สรุปแล้วนะครับ OPPO Find X เก้า Pro เครื่องนี้เนี่ยเป็นมือถือที่ค่อนข้างครบเครื่องชิปทรงพลังมากนะ Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ กล้องครอบคลุม ห้าสิบ ล้าน สองร้อย ล้าน และ ห้าสิบ ล้าน ระยะการซูมได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ แล้วก็ตัว storage ของเขามีความเร็วในการอ่านการเขียนค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ สี่พันหนึ่งทับสามพันเจ็ดร้อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลย แรมให้มา สิบหก กิกะไบต์ เพราะฉะนั้นแล้วมือถือเครื่องเดียว คุณสามารถใช้งานได้ครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นการตัดต่องานก็ได้นะ เล่นเกมก็ได้ ถ่ายรูป ถ่ายภาพวิดีโอที่มีความละเอียดสูงที่ต้องการคุณภาพสูงเนี่ยตัว storage ก็เขียนได้ทันท่วงทีนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยคือมีความสวยงามนะ เครื่องมีความสวยงามพรีเมียมมากจริงๆ และแบตเตอรี่ให้มาเยอะมากๆ คือจุใจใช้งานทั้งวันโอ๊ตถ่ายรูปมารัวๆเนี่ยแบตยังลดไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้ออกมา สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วนะ ก็ แบตเตอรี่อึดมาก และการจัดการความร้อนต้องยกตัวแบบให้เป็นเครื่องหนึ่งที่ทำได้ดีมากๆนะครับ เล่นเกมเนี่ยโอเล่น Genshin Impact ปกติจะเจอร้อนละ ห้าสิบ องศา หกสิบ องศา แต่ตัวเนี้ยร้อนไม่ถึง ห้าสิบ องศาเลย ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เท่านั้นเอง แล้วก็สามารถเคลียร์ความร้อนได้ทันท่วงทีนะ ตัวนี้เป็นมือถือที่พกไปคอนเสิร์ตก็ไม่ผิดหวังนะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามตรงไหนก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้นะครับ ติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วย ยังไงวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ